โอเคครับ เป็นเรื่อง การใช้ฟังก์ชัน Logging ใน PLC Keyence ครับ KV 3000 5000นะครับ KV 1000 ก็เริ่มจาก new project นะครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ จากนั้นเลือกที่วางนะครับเลือกรุ่น PLC นะครับ ตั้งแต่ 1,000 3,000 5,000 5,500นี่ได้หมดเลยนะครับ ผมเลือกเป็น 3,000 แล้วกัน จากนั้นกดโอเคนะครับ โอเคก็ ตอบ yes ทำการกำหนด unit อันนี้ก็ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของ logging อย่างเดียว ไปที่ close นะครับ yes ไป ฟังก์ชัน data logging นะครับอยู่ใน tool นะครับ set up logging trace นะครับ จากนั้นสามารถ logging ได้ทั้งหมด 9 9 10 ชิ้น 10 ชิ้นนะครับ 10 log นะครับ โอเค คลิกที่เบอร์0ก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา จะได้ window นี้ขึ้นมาครับบอกว่า I เป็น ID เบอร์0นะครับ ผ่าน preview นะครับ เป็น log 0นะครับ slash log 000 ไฟล์ comment ชื่ออะไรนะครับ ตั้งชื่อเข้าไปนะครับ นะครับจะเลือกเป็น log หรือ trace นะครับ วันนี้เลือกเป็น log แล้วกัน ไฟล์ name นะครับ จะเป็น auto numbering หรือว่าอื่นๆนะครับ เป็น fix หรือว่าเป็น device value นะครับ หยิบเอาค่าจาก เป็น auto numbering นะครับ fix หรือว่า device นะครับ เลือกเป็น auto numbering นะครับ ง่ายๆนะครับ number upper limit นะครับเลือกเป็น 99 นะครับ start operation new file นะครับ หรือว่า add จากไฟล์เดิมนะครับ ถ้าเลือก new file คือทุกครั้งที่มีการ start จะเริ่มไฟล์ใหม่ตลอด แต่ถ้าเกิดว่าเลือกเป็น add a new file คือ จะมีการ add a new file คือว่าจะ add data ลงมาในไฟล์ล่าสุดนะครับ When no empty เมื่อครบแล้วจะทำยังไงนะครับ write by oldest file ก็คือ write ทับหรือว่าจะหยุด logging นะครับก็แล้วแต่เลือกนะครับ string นะครับ ข้อความของไฟล์ name จะใส่ชื่อว่าอะไรนะครับ ลองมัวใส่ไปนะครับ โอเคถัดไปนะครับมี time stamp หรือเปล่านะครับใส่ year month day หรือเปล่า hour minute นะครับ ถ้าเกิดใส่แล้วก็จะมีตัวเลขของวันที่เวลาเกิดขึ้นที่นี่นะครับ เสร็จแล้วไปที่ device นะครับ device จากนั้น add device สามารถ add อย่างเช่นต้องการจะบันทึกเวลาถึกบันทึกค่าของ relay ก็เลือกนะครับ number นะครับสั่ง add ออกมาใหม่กด delete นะครับ delete ไป สั่ง add นะครับเช่นอยาก add ค่าของ dm นะครับ เลือก data format <coughs> ให้เหมาะสมนะครับว่าจะแบบไหนเป็น float เป็น decimal เป็นอะไรต่างๆก็ได้นะครับลองเลือกเป็น decimal 16 bit dm 0นะครับจำนวน 5 ตัวนะครับจากนั้นจะ add ถ้าเกิดเราเป็น ASCII ก็เลือกนะครับ DM นะครับ เลือกเป็น ASCII code จำนวนบอกว่า word number เท่าไหร่นะครับเช่นต้องการ 10 word ใส่เลข 10 นะครับ content number 1นะครับก็เลือกไปนะครับ อันนี้ก็ได้บันทึกข้อความที่เป็นพวก ASCII พวกที่รับจาก barcode หรือ RFID จะให้มัน ขึ้นบนลงล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่เลือกได้ ถ้าเกิดว่า device ตัวนั้นมีคอมเมนต์ด้วยก็จะเกิดไฟล์คอมเมนต์ขึ้นที่ฝั่งนี้นะครับ ว่าหมายถึงอะไรเอาไปตั้งในหัวข้อนะครับ เสร็จแล้วที่ trigger นะครับ trigger สามารถเลือกเป็น trigger เป็น cycle ได้นะครับว่าทุกๆ100 millisec นะครับ ทุกๆ1 sec หรือ ใช้ bit device นะครับว่าบันทึกเมื่อเวลาบิตไหนบิตไหน on บิตไหน off นะครับ หรือ นะครับ ใช้บิตต่างๆนะครับ หรือว่าใช้ trigger instruction นะครับก็ได้ ส่วนใหญ่จะใช้เป็น cycle หรือว่าใช้เป็น bit device แล้วแต่ก็เลือกบิตเอาว่าจะเอาบิตไหน MR ก็ได้นะครับ MR เบอร์0แล้วกัน นะครับ ที่ option นะครับ ก็จะมีไฟล์ add info นะครับ insert file comment ก็คือว่ามันจะเอา comment ของ device เนี่ยมาสร้างเป็นไฟล์ comment นะครับ อ๋อไม่ใช่ตัวที่2นะครับ add comment row of device ก็คือ มันจะสร้าง comment ขึ้นมาด้วยนะครับ ใส่ time stamp นะครับ ใส่ data number นะครับ หรือว่าใส่ ค่าเวลาระหว่างสแกนที่ stamp เบอร์1กับ stamp เบอร์2นะเนี่ยจะไม่เลือกก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วก็ข้างล่างบอกว่า write to memory card at every trigger หมายความว่าทุกๆครั้งที่มีการ trig เนี่ยสั่งให้มัน write เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เลือกไว้มันจะ ทำการ write ครั้งเดียวที่เวลา จะถอดการ์ดหรือว่าเวลา stop นะครับ Auto restart logging by insert memory card หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราใส่การ์ดเข้าไปใหม่ มันจะเริ่ม log ใหม่นะครับ โอเคอื่นๆเป็น option นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค แล้วก็กดโอเค จากนั้นมาดูเรื่องของการเขียน ladder นะครับ ladder ที่เกี่ยวข้องก็จะมีตัวแรกก็คือ ใช้เป็น CR 2008อันนี้เป็น log E นะครับ log E ตามด้วยเบอร์นะอย่างเช่นเราสร้างไว้ที่เบอร์0ก็ log E 0ใช้ในการ start นะครับ อีกอันหนึ่งคือ หา M มาเบอร์หนึ่งนะครับ log D log D 0นะครับ log E เป็นการเริ่ม สั่งให้มันเริ่ม start เริ่ม logging start ก็คือเริ่มสั่งให้มันมีการ logging ได้นะครับ log D คือยกเลิกการ logging นะครับ ทีนี้ระหว่างนั้นเราอาจจะใช้ first scan on มาสั่ง log E นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการล็อกมีการทำเป็นช่วงๆจะทำบ้างไม่ทำบ้างเนี่ยอาจจะใช้เบอร์อื่นมาสั่งก็ได้ ให้เข้าใจว่า log E คือเริ่ม start log D คือยกเลิกการ start การ logging นะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ ที่ trigger นะครับ สัญญาณของ trigger เนี่ยจะต้องเป็น pulse นะครับ ถ้าเกิดว่า เพราะฉะนั้นอาจจะให้ PM2 นะครับ ตัวนี้เป็น trigger ใช่ไหมครับ สัญญาณ trigger ต้องเป็น pulse เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสัญญาณ trigger เป็นสัญญาณที่เป็นก้อนที่มีความกว้างเนี่ย จะทำให้มัน ล็อกจำนวนหลายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกให้เป็น pulse ในการ trigger ladder ที่สำคัญก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อเขียน ladder เสร็จอะไรเสร็จเนี่ย ก็เอา SD card นะครับ เสียบที่หน้า PLC จากนั้นก็ปิดประตูไปนะครับ แล้วก็ ลอง start trigger log E นะครับ ให้ log E ทำงานหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลองจ่าย pulse เข้าไปนะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการจ่าย pulse เข้าไป จ่าย trigger เข้าไปเนี่ย ไฟ LED ที่หน้าการ์ดเนี่ยจะติดนะครับ จะกระพริบแต่ละครั้งเพื่อแสดงว่าทำการ write Data ลงบน Memory Card แล้วนะครับ จากนั้นเมื่อได้ Data ตามจำนวนที่ต้องการแล้วก็ remove การ์ดออกมานะครับ ทีนี้อีกอันนึงคือนะครับ สัญญาณต่างๆว่า เอ้ย มีการ์ดอยู่หรือเปล่า หรือว่า การ์ด fail หรือเปล่า การ์ดใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย สามารถดูได้จากการใช้รีเลย์ช่วยนะครับรีเลย์ special relay นะครับ ลองดูที่ ไฟล์ comment นะครับ พิมพ์คำว่า mem เข้าไปนะครับ จะเจอว่า card size error นะครับ Trig error นะครับ file save ต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับพวกนี้คือส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือว่าคำว่าการ์ด คำว่าการ์ดเข้าไปก็จะเจอ card size error นะครับ หรือว่า Memory card write protection on หรือเปล่านะครับ การ์ดกำลัง instruction กำลังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับมีการ์ดอยู่หรือเปล่านะครับ การ์ดกำลังถูกใช้อยู่หรือเปล่านะครับ Logging ถูกเปิดหรือปิดอยู่นะครับ เราสามารถดึงเอา relay พวกนี้นะครับ ที่เป็น special relay เนี่ยมาใช้ในการโชว์ได้ว่า status ของการล็อกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็รวมถึง เอา status ของการ์ดว่ามีการ์ดหรือไม่มีการ์ดเนี่ยไปโชว์บนหน้า touch screen นะครับ โดยการเลือกดึง relay จาก CR เบอร์พวกนี้นะครับ โอเคเนี่ยสำหรับการใช้การ์ดก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เบื้องต้นลองทำดูก่อนละกันนะครับ ขอบคุณครับ